นิทานเรื่อง พบรักต่างแดน หญิงสาวชื่อว่าแก้ว แก้วเป็นคนที่หน้าตาดี อยู่ในหมู่บ้านแห่งหนึ่ง หมู่บ้านแห่งนี้เป็นหมู่บ้านที่ยากไร้ อาชีพของคนหมู่บ้านแถวนี้เป็นอาชีพทำนา แก้วโตเป็นสาวแล้ว ต้องมีภาระที่เลี้ยงดูพ่อแม่ พ่อแม่ของแก้วก็อายุเยอะมากแล้ว ทำให้แก้วหางานรับจ้างทั่วไป ใครมีงานให้ทำแก้วก็ทำงานหนักงานเบาก็ทำได้หมด แก้วเป็นคนที่จิตใจดีมีเมตตาต่อผู้อื่น อยู่มาวันหนึ่ง แก้วได้ไปรับจ้างดำนาแถวหมู่บ้าน ค่าแรงก็ไม่เยอะแต่แก้วต้องจำใจทำ เพราะว่าต้องเอาเงินมาจุนเจือในครอบครัวของแก้ว แก้วเป็นคนที่มีพระคุณต่อพ่อแม่ และในวันนี้แก้วก็ได้ดำนาเสร็จ พอตกตอนเย็นแก้วก็ได้เดินกลับบ้าน หุงข้าวทำอาหารให้กับพ่อแม่ได้รับประทาน พอถึงตอนเช้า แก้วก็ได้เก็บผักสวนครัว ที่แก้วได้ปลูกเอาไว้ เอาไปขายที่ในตลาดหมู่บ้าน พอไปถึง แก้วก็ได้ขายผักในตลาด จู่ๆแก้วก็ได้เห็นผู้ชายคนหนึ่ง ชายคนนี้เป็นเศรษฐีแกล้งเป็นคนขอทาน เพื่อจะตามหารักแท้ บังเอิญเห็นนางแก้วพอดี ที่กำลังขายผักอยู่นั้น ชายหนุ่มคนนั้นซึ่งเป็นขอทาน ก็ได้เดินไปขอของกินกับนาง แล้วก็บอกนางว่า วันนี้ข้ายังไม่ได้กินอะไรเลย แม่นาง มีข้าวให้ข้ากินหรือไม่ แล้วนางแก้วก็พูดกับคนขอทานว่า ข้าก็เป็นคนยากจนเหมือนกัน ถ้าท่านหิวข้าว เดี๋ยวข้าจะพาท่านไปกินข้าวที่บ้านข้า รอให้ข้าขายผักหมดก่อนแล้วค่อยไปด้วยกัน แล้วชายหนุ่มคนขอทานนั้น ก็ได้รอนางจนกว่านางจะขายผักหมด พอนางขายผักหมดแล้ว ก็ได้พาหนุ่มขอทานคนนั้นไปที่บ้าน เพื่อหาอาหารให้ชายหนุ่มขอทานคนนี้ ชายหนุ่มคนขอทานคนนี้ นางไม่รู้ว่าเป็นชายหนุ่มเศรษฐี ที่แกล้งมาเป็นขอทาน พอไปถึงที่บ้านนาง นางก็ได้ตักข้าวอาหารและน้ำ ให้คนขอทานคนนั้นได้กิน พอคนขอทานคนนั้นได้กินอาหารเสร็จ แล้วก็ถามนางแก้วว่า แม่นางอยู่กับใครหรือ แล้วนางแก้วก็ตอบว่า ข้าอยู่กับพ่อแม่ตอนนี้ท่านแก่ชรามาก ข้าต้องดูแลท่านทั้งสองคน เพื่อตอบแทนพระคุณที่ท่านเลี้ยงข้ามา ดังนั้น ชายหนุ่มคนขอทานก็ได้คิดในใจว่า แม่นางคนนี้เป็นคนดีมีเมตตา มีพระคุณต่อบิดามารดา ข้าอยากได้นางมาเป็นภรรยาของข้า ดังนั้น ชายหนุ่มคนขอทาน ก็ได้บอกลาแม่นางแล้วเดินกลับบ้าน ไปที่บ้านของตนเอง ชายหนุ่มคนนี้เป็นชายหนุ่มเศรษฐี ที่อยู่ต่างแดน ก็ได้ไปบอกกับพ่อแม่ว่า จะไปสู่ขอหญิงสาวคนชื่อนางแก้ว ดังนั้น ครอบครัวของชายหนุ่มเศรษฐีคนนี้ ก็ได้ไปสู่ขอแม่นาง คนชื่อว่านางแก้ว พอนางแก้วได้เจอผู้ชายคนนั้น ถึงกับตกใจอย่างมาก ข้านึกว่าท่านเป็นคนขอทาน แล้วชายหนุ่มคนนั้นก็บอกว่า ข้าต้องการหาคนที่รักแท้ เพื่อที่จะเป็นภรรยาที่ดีของข้า ดังนั้น นางแก้วก็ได้ตอบตกลง พร้อมที่จะใช้ชีวิตอยู่กับชายหนุ่มเศรษฐีคนนั้น แล้วทั้งสองคนก็ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกัน อย่างมีความสุข นางและพ่อแม่ของนางแก้วก็สุขสบายไปด้วย เรื่องนี้ก็ได้จบลงแล้ว นิทานเรื่องพบรักต่างแดน